คำถามอย่างที่บอกไปอะโจว่าโจมีวิธีการไปเรียนโปรแกรมใหม่ๆยังไงหรือว่าแบบเวลาเข้าไปเรียนคอร์สหรือว่าดู tutorial อะไรอย่างเงี้ย พี่จะเจาะรายละเอียดให้มันตอบได้ยาวขึ้นนิดนึงคือเอาเป็น สมัยแบบแรกๆก่อน
คลำเอาอะครับผมเหมือนเหมือนเราไปสำรวจถ้ำที่ไม่เคยมีใครไปอะ <laughs> ผมก็มั่วไปเลยคือผมก็จบมาก็ Levelway เลยแล้วแล้วผมก็เห็นว่ามันมี เอ่อ Introduction to Houdini ผมก็เรียนเลย แล้ว ผมจำได้ อย่างเดียวคือผมไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่ผมจำได้อย่างเดียวเงี้ย แล้ว เอ่อผมก็ติดปัญหาเนี้ยมาระยะยาวเลยนะคือผมใช้ความจำอย่างเดียวเข้าไปแบบ เพื่อที่จะจำแบบ node นี้มันมันถ้าจะทำอย่างนี้ต้องใช้ node ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ เออผม อ่าเลิกไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่กลับไปจริงจังใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่า อยากจะเข้าใจโปรแกรมนี้จริงๆผมจะดู tutorial แล้วผมจะ ใช้วิธีว่าผม skip มันไวๆอย่างเช่น ผมต้องการทำอ่าสมมติผมจะซิมภาพผมจะไปดูผลลัพธ์ของ ของคลิปนั้นก่อนเลยผมจะไม่แบบบางคลิปเขาจะไม่โชว์ผลลัพธ์ตอนแรกใช่ไหมเขาจะค่อยๆสอนไปแต่ผมกอไปดูก่อนแล้วผลลัพธ์เป็นไงถ้าผมรับไม่ใช่แบบที่ผมต้องการอ่ะผมก็ปิดเลย เออ แล้วถ้าผมเจอผลลัพธ์ที่ผมต้องการใช่ไหมผมก็ จะดูไปก่อนรอบหนึ่งดูแบบดูแบบเบอร์เบอร์เลยยังไม่ทำตามใช่ป่ะดูไปเบอร์เบอร์ก่อนให้เข้าใจ concept ก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาทำตามแล้วมันจะมันจะเข้าใจมากขึ้นมากกว่าแบบเราค่อยๆแบบ ทำตามไปทุก step เลยแล้วเราไม่เข้าใจอะไรมันเลยอะไรเงี้ยเออพอถึงจุดหนึ่งมันก็ยังไม่ได้เข้าใจแท้ๆอีกผมก็เลย ค่อยๆเจาะเข้าไปเป็น node อย่างเช่น ผมต่อมาสมมุติต่อมาปุ๊บแล้วผมไม่เข้าใจ node เนี้ย node เดียวผมเอาชื่อ node เนี่ยไป search เลยแล้วมันก็จะมีคนทำวิดีโอมาแบบ สั้นๆอ่ะมันต้องเจออ่ะสักคนหนึ่งที่แบบทำมาห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วมันอธิบายเข้าใจอ่ะ ผมจะ search จนกว่าจะเจออะบางทีผม search YouTube แบบนานมากเพื่อที่จะเจอคลิปคลิปหนึ่งที่อธิบายได้อะไรเงี้ยเออแล้วผมก็พอเข้าใจแล้วมันก็จะจำไปตลอด
เฮ้ยเริ่มเรียน Houdini มาถึง Levelway เลยเหรอ
คือมี Digital Tutor ใช่ไหมเสร็จแล้วตอนที่ผมยังไม่ทันได้เรียน
อืม
Digital Tutor แต่ผมเห็นมันอะ
อืม
แล้วผมให้แล้วเพื่อนผมไปเรียนแล้วทำ thesis อะ
อืม
คือพอผมจบมา <laughs> Digital Tutor ปิดไปเลยเพอร์ไซส์ซื้อไปมั้ง
เออใช่
แล้วแล้วราคาไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วมันไม่มีอัปเดตแล้วแล้วตอนนั้น Houdini ก็เวอร์ชันเก่าผมต้องการอะไรที่ใหม่ขึ้นมันก็เหลือแค่ Levelway ตอนนั้นที่มันดู มันดูน่าซื้ออะไรเงี้ยพอเรียนไปแล้วมันมัน advance เกินตัวก็เลยนั่นแหละก็เลยเลิกไปพักหนึ่งแล้วกลับมาใหม่เออพอกลับมาใหม่เนี่ยผมก็ ค่อยๆดูอันที่มันมันสั้นลงอย่างแบบของ Level มันจะมีแปด week ใช่ไหม เออมันเจาะอย่างละ week มันยาวมากผมต้องการอะไรที่แบบ แบบสั้นๆเข้าใจง่ายแล้วก็ทำแป๊บเดียวคือทำอะไรที่มันเบาๆเล็กๆอะครับไม่ทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินไปก่อนตอนแรกแล้วแล้วเราจะเข้าใจมันมากกว่า
เราอยากจะทำให้คนที่เข้ามาดูหรืออยากเรียนเนี่ยได้เข้าใจก่อนว่าถ้าจริงจังดีแน่นอน อ่าเหมือน
ใช่ใช่
ใช่ไหม นะ
ใช่ คือผมอะรู้เลยว่าไอ้ไอเนี่ยมันมันดีแน่ๆ แต่ที่ผมเลิกไปเพราะว่า เออมันมันถึงจุดที่แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราเราจำอย่างเดียวแล้วแล้วเราไม่เข้าใจมันเลยแล้วผมก็จะแล้วผมก็หยุดไปแบบเหมือน เหมือนยอมแพ้แต่จริงๆไม่ได้ยอมแพ้เหมือนกลับไปตั้งหลักมากกว่า กลับแบบ
อืม
กลับไปก่อนแล้วก็แล้วผมก็กลับมาฟัดกับมันใหม่
ถ้าพี่มีคำถามอะไรแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพี่ก็มาถามโจใหม่นะ
ได้ครับได้ได้
เออขอบคุณมากเดี๋ยวส่งให้เหมือนเดิมนะครับครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอล